สวยโสดโหมดคนเหงา ยืนยันจากเจ้าตัว ฐิสา วริฏฐิสา ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ prvariety.net ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง
ฮอตเบอร์แรงเลยนะคะสำหรับละครแนวดราม่าโรแมนติกเรื่องสัมปทานหัวใจที่ผ่านมาที่ถูกนำกลับมารีเมคใหม่โดยได้พระเอกสุดฮอตสมบัติของชาติอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์มารับบทเป็นนายหัวนาบุญประกบคู่ครั้งแรกกับนางเอกสาวฐิสา วริฏฐิสารับบทเป็นรัตนวรรณลูกสาวเศรษฐีจังหวัดภูเก็ตล่าสุดนะคะฐิสาและเวียก็กลับมาประกบคู่กันอีกครั้งในละครเรื่องยอดรักนักรบซึ่งโกยเรตติ้งจากช่อง7ไปเยอะพอสมควรเลยล่ะค่ะ ฐิสา วริฏฐิสา ลิ้มธรรมมหิศรมีชื่อเล่นว่าฐิสาชื่อเดิมคือฉัตรปริยฉัตรลิ้มธรรมมหิศรเป็นนักแสดงและนางแบบชาวไทยเชื้อสายจีนค่ะเธอเกิดเมื่อวันที่ 11 เมษายน 2534 ที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์จังหวัดเชียงรายและมีน้องชาย1คนคือน้องบอลคณฉัตรลิ้มธรรมมหิศร ระดับปริญญาตรีเธอสำเร็จการศึกษาจากคณะบริหารธุรกิจสาขาบัญชีจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ ฐิสาเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่เธอเรียนอยู่ในระดับชั้นมัธยมนะคะโดยมีโอกาสได้ถ่ายงานโฆษณาหลายชิ้นและเล่นมิวสิกวิดีโอในเวลาต่อมาเมื่อปี 2553 เธอก็มีโอกาสชิมลางงานละครเป็นครั้งแรกโดยได้รับการผลักดันจากผู้จัดการดาราชื่อดังอย่างเอ ศุภชัย ศรีวิจิตรสำหรับละครเรื่องแรกของฐิสาเป็นละครเชื่อมความสัมพันธ์ไทยเกาหลีเรื่องใต้ฟ้าตะวันเดียวประกบคู่กับมาริโอ เมาเรอร์ซึ่งละครเรื่องนี้ก็ทำให้สาวฐิสาเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นและหลังจากนั้นไม่นานเธอก็ได้เข้ามาเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง7ค่ะ ต่อมาฐิสาก็มีละครให้แฟนๆได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะเช่นเสือสั่งฟ้ารับบทเป็นดารินลูกผู้ชายไม้ตะพดรับบทเป็นอบเชยไฟมาร หมีก็ล่าข้ามาคนเดียวเพลิงพระนาง และสัมปทานหัวใจที่สร้างชื่อเสียงให้กับเธอเป็นอย่างมากค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset